สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ
FC ผู้มาถามก็มี นะครับ
มื้อนี้แม่หมูจะพาเดินทางมาหาพ่ออูฐนะคะผู้ชม
มาหาพ่อเพิ่นโค้งสุดท้ายนี่ละ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อมาจำศีล
เป็นจังไดพ่อ
มื้อ จำศีล
จำศีลบ่มื้อนี้
จำศีล
วันพระเนาะมื้อนี้วันพระ
วันพระ
วันพระเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นก็มาจำศีลถือศีลพี่น้อง
วันพระ ถือศีลไป ไกลแล้ว
เป็นจังไดฝันดีบ่งวดนี่
ก็ฟันย้อนเราว่าพื้นฟันก็ได้จักสิซ้ำได้ละ
จากสิซ้ำใดบ่พ่อ เออ บ่พื้นฝันกับฝัน
ว่าแม่นว่ามันฟันจนสิซื้อพุ่นละ
เออ อืมอืม
ฟันว่าก็มัน เท่าไหร่ล่ะ ว่ามัน21กับ15นี่ล่ะเลข
บ่พ่อ21กับ15ติฝันว่าจังใดล่ะคือได้ตัวนี้พ่อ
ว้ายฝันว่ามันฝันคล้ายๆเก่านะ
อืม
คล้ายๆเออจัง โอ้ย ฝันว่ามียิ่งเอาลูกน้อยมา
อืม
นอนอยู่เฮียงข้าง
ครับ อืม ผู้หญิงเอาลูกน้อยมันนอนอยู่เคียงข้าง
ก็เลยว่า
อืม
เลยถามว่าได้ลูกเก็บคนแล้วล่ะซั่น
อืม
ได้7แล้วล่ะว่าซั่น
อืม
เอาให้มันฮอด12เด้อซั่นดอกจังเซา
อ่า
เลยว่าจั่งซี้ก็เลยว่าแม่ยิ่งเลยว่าข้อยบ่เอาปานนั้นดอกข้อยเอาอีก2คนข้อยก็เซาว่า
โอ้ อืม
ก็ถึง72มื้อนั้นล่ะวะคิดว่ามันซื้อ72ก็ซื้อแล้วมาหนึ่งก็ซื้อ
อืม เอ้า ดีพ่อ
ฮะ
แต่ว่าคือมาขาหนึ่ง แต่ว่าไอ้12นี่ว่าเอาให้ได้ครบ12คนเด้อ
เอาให้ได้12คนเด้อซั่นดอกบอก
เออ
ข้อยบ่เอาปานนั้นดอกข้อยเอาอีก2คนข้อยก็พอว่าหั่น
อืม เออ
อุ้มก็มานอนเฮียงข้างนะฝันความฝัน
ครับ อืม
อุ้มลูกมานอนเฮียงข้างนำ
ครับ แต่ว่าเพิ่นมาได้จักคนแล้วที่แรกอะ
เอา ก็เลยว่าได้จักคนแล้วล่ะลูกก็เลยถามนะ ว่าได้7แล้วว่า
ได้เจ็ดแล้วติพ่อ
เออ
เออ
ว่าก็เลยว่าเอาข่อยเลยว่าเอาให้มันได้12คนได้จังเศร้า
ครับ
ข่อยเอาอีก2คนข่อยก็เศร้าดอกว่า
เออ อื
ฝันจังซี่
ม ฝันจังซี่ติพ่อ
ฝันจังซี่ความฝันก็ได้
เออ ตีบัตรตีตัวใดล่ะพ่อบัตร
ก็ได้ มันก็ถึง21ถึง51ถึง72ไปจังซั่นเนาะ
อ่า 21 51 72
เท่านั้นแหละ
สามตัวติพ่อ
โอ้3ตัวสิเอาตัวใดล่ะใส่เอา 6
จะบ่เป็น 712บ่พ่อ
ก็ตัวบ่ได้ละ712ก็บ่ได้
เอ้า ที่แรกไอ้ในความฝันฝันว่าไอ้มีลูกจักคนแล้วเพิ่นว่าเจ็ดติพ่อ
7เพิ่นว่าได้7คนแล้วว่าหั่น
อ่า เออ
ไปเลยว่าเอาให้มันได้12คนเด้อจังเศร้า
ครับ
ข่อยสิเอาอีกจัก2คนข่อยก็เศร้าดอกว่า
อืม อืมนั่นแหละพ่อ
ก็ยังซั่นน่ะความฝัน
เออ อืม พี่น้อง
ก็มีเท่านั้นความฝัน
อันนี้เบาเท่ากับซอยแปะซื้อได้พี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ
แม่แปลไปตัวผู้ที่แปลไปก็แปล
นะครับ เออ
ว่าไหนว่าไหนก็53บ่กับ57เนี่ย
อืม
มันก็บ่ได้เนาะมันก็บ่ถูกแล้วออก 58
อืมอืม อืม จังว่าบ่เป็นหยังพ่อก็มีความฝันนะพี่น้องเนาะ
ว่าความฝัน
มีงวดเขางวดบ่นะครับ
ธรรมดาแล้ว
มาก็เลยมาถามพ่อนะครับผู้ FC ผู้เพิ่นถามก็มีว่ามาหาพ่ออูฐบ่ นะครับก็พอดีมื้อนี้พี่น้องนะครับ มาหาพ่อพอดี
ตามนั้นล่ะความฝันก็ได้
ครับ แต่มักตัวใดล่ะพ่อ
ว่าเพิ่นมักก็มันก็แนวมันบ่ฮู้จักเนาะก็มักถึงสามคู่นี่แหล้ว
ครับ
72ก็มักคือกันเด้อ
72ก็มักติพ่อ
72 27ก็
72
กับ 15 10เท่านั้นนะ
12 กับ 15เท่านี้
ตอนนี้
จับอย่าลืมจับสามตัวพ่อ
สามตัวที่เอาหยังล่ะใส่ ไม่ยิ่งก็สิเอาจังไดล่ะ415บ่
แต่ว่าบ่
4
712นี่บ่มักบ่พ่อ
712 712กับมักอยู่โอ้ มันก็หลักร้อยมันก็มีอยู่ได้ล่ะเนาะ
อันนี้บ่าวเฒ่า อันนี้บ่าวเฒ่าตีในความฝันของพ่อซื้อได้อพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าพ่อในความฝันพ่อเพิ่นถามว่ามีลูกจักคนแล้วเพิ่นว่า7ว่าซั่น
อ่า อ่า
บาดนี้พ่อเพิ่นเลยว่าเอาให้ครบ12คนเด้อติพ่อ
ก็นี่ ครับ
เพิ่นเลยว่าเอาแค่จะเอาอีกแค่2คน
เอาอีกสองคนก็พอดอกว่า
เออ
มันบอกว่าได้เจ็ดแล้วได้ที่แรก
อืม
อันไหนอุ้มลูกมานอนเฮียนนอนเฮียนข้างบับลงก็เลยว่าเหลียวเบิ่งลูกเพิ่นนอนกอดเอาลูกขึ้นมา
ครับ
ก็เลยถามว่าได้ลูกจักคนว่าซั่นดอก
อืม
ได้เจ็ดคนแล้วว่าซั่น
ครับ
เอามันได้12คนได้จังเศร้าซั่นดอก
ครับ
บ่ข่อยสิเอาอีกสองคนข่อยก็เศร้าดอกว่า
อืมอืม
ฝันจังซี่ <laughs> ความฝันก็ได้
ฝันจำสี่ติพ่อ
ก็เลยตีใส่
เออ
จะตีไปยังไดแล้วก็21ก็15ก็72ไปยังซั่นตัว
เออ ครับอืม
มันก็ให้7กับ2อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ว่า <laughs> ที่ว่าในตัวนักก็สิพุ่นตัว
อืม เน้นตัวนักตัวใดล่ะ
แม่นว่า
ค่ะ
พ่อ
72พุ่นตัวตัวนั้นบอกตรงๆพุ่นแล้ว
72 เออตัวบอกตรงๆนี่แมันบ่
ตัว 72 7คนกับเอาอีก2คนก็เศร้าดอกว่า
อืม เออ
ก็พุ่นตัว
อืม
ก็มักเด้นะ
อืม อืม
จังซั่นน่ะความฝันก็ได้
ฝันจำนี้ติพ่อ
ครับ
อืม เอาเนาะพี่น้องแล้วพ่อเพิ่นมักคักก็คือ72ถ้าสามตัวในใจมีตัวมักบ่พ่อ
สามตัวนี่สิเอาตัวใส่ใส่
อืม
ตัวใดใส่ สิเอาแต่เอา572บ่ ว่าก็ได้มักซั่นแหล้ว
572 บ่พ่อ พ่อมักตัวนี้บ่พ่อ
ถ้าแม่นเอาก็สิ572
พ่อมัก572เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้บ่าวเฒ่าจะเขียนให้นำพี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่าตีบ่าวเฒ่าจะตี 7712ไว้พ่อ
อ่า เอาแล้วตีจังได๋ก็ตี
เพราะว่าเขาบอก7มาเลยเด้
บอกเจ็ดนั่นแหล้ว
เออ แต่ว่าพ่อเพิ่นมัก572พี่น้อง
เออ
อันนี้บ่าวเฒ่าตีให้นำเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน
บอกเจ็ด
ซอยกันตีเพื่อมีคนมักนำบ่าวเฒ่า
ซอยกันไป ฮะนี่
บ่มักก็บ่เป็นหยังดอกท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าถ้ามักตามพ่อเพิ่นก็คือ
แม่น
สองตัวมีตัวใดแน่ก็พ่อ
สองตัวก็มี21แล้วก็
21
51แล้วก็72เท่านั้น
บ่แม่น 12บ่พ่อ
สองตัว อ่า มัน21เด้อ
อืมแต่เขา
21 12ก็ได้คือเก่าแล้ววะ
แต่ว่าเขาคือบอกเขา เขาว่า12พ่อว่า12
บ่ เขาว่า12ก็แต่มันมัก 21เลยเนี่ย21
มัก 21
51มันสิแม่นอยู่15ไปจังซั่นตัว
21 51กลับตัวน้ำพี่น้อง
กลับตัวก็สิบ่
กลับตัวน้ำนะพอนะ แล้วก็72ตัวมักเลย
ครับ
72ตัวมักท่านผู้ชม
72 แต่ว่ามันสมมัก
3ตัว 572
ซื้อเอาแล้วสลากกินแบ่งกันซื้อไว้แล้วเด้อ
หาลอตเตอรี่ไว้
หาไว้แล้ว
ได้ไปแล้วพ่อ
<laughs> ได้แล้ว
ลอตเตอรี่ไว้ได้ไปแล้ว
ได้แล้ว
โอ้เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นะครับท่านผู้ชม
ที่เข้าตี 5เนี่ย
อืมฝันขอนสิแจ้งติค่ะพ่อ
คือกันกับรอบก่อนเนี่ยฝันรอบก่อนก็โอ้ย65ตรงๆเลยว่ะ <laughs> งวดก่อน
<laughs> ค่ะ
งวดได้ฝันช่วงเก่านะ
พ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันขอนสิแจ้ง ค่ะฝันว่าผู้หญิง
ผู้หญิงอุ้มลูกมันขอนอนนำนอนเฮียงข้างเฮานะอุ้มลูกมานอนเฮียงข้างนำก็แล้วนอนก็เลยถามเขาสนอก
อุ้มลูกน้อยมาให้ ค่ะ จ้ะ พ่อมักก็คือมัก72ติพ่อ
72เป็นซั่น
72 15 51บ่พ่อ
151 15 12ไปซั่นแล้ว
ค่ะ
21ล่ะส่วนน่ะ
อืมพ่อเพิ่นมักสามคู่นะคะผู้ชม มัก72 21 51 กลับนำพ่อว่า
เท่านั้นแล้ว เจ็ดสามตัวก็นั่นพอแล้ว
พ่อบ่าวเฒ่ากำลังเขียนให้ค่ะผู้ชม จั่งท่าเบิ่งนำกัน
ตีไปเด้อนะ
ชมนะครับผม พ่ออูฐได้พี่น้องเด้อนะครับ1 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางความฝันพี่น้อง นะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาลอตเตอรี่นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไว้ก่อน นะครับตามที่พ่อเพิ่นเล่าให้ฟังนะพี่น้อง นะครับฝันว่าผู้หญิงเอาลูกน้อยมานอนเฮียงข้างที่พ่อ
งาม
นี่ครับ พ่อเพิ่นเลยถามว่า มีลูกจักคนแล้ว ว่า เพิ่นเขาเจ้าไอ้เรียกว่ามี7คนแล้วที่พ่อ
อ๋อตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ตัวนี้ไปเนาะ
เอาพี่น้องพ่อเพิ่นเน้นให้ก็คือ72นะครับ21 51กลับตัวด้วยนะครับ3ตัวพ่อเพิ่นตีให้572เด้อพี่น้องเด้อ712นี่บ่าวเฒ่าตีให้ดอกพี่น้องหามัก นะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเอาหาใส่572นะครับ572เพราะว่า พ่อเพิ่นผู้ชายน้ำผู้ชายผู้ชายน้ำหา นะครับ หรือผู้ใดมัก451ที่พ่อเพิ่นว่าผู้หญิงน้ำ4นะครับผู้หญิงเอาเด็กน้อยมานอนนำ จะบ่เป็น41บ่ล่ะพ่อ <laughs> แคปหน้าจอได้ทำชมเด้อนะครับพ่ออูฐนะพ่อเพิ่นเน้นคักๆ72นะครับ21 51 ตัวรอง
ว่ามันเสียเหรอเด้อว่ามันตลาดแบ่งเสีย
กลับตัวไว้นำท่านผู้ชมนะครับผมคนก็หยิบลอตเตอรี่ไม่เบิ่ง
ไม่เบิ่งหา
อ๋อ72นี่ว่าพ่อ
72
ใบหลังได้ยังละใบหลังนะ
ใบหลังก็06
06 ได้มาได้ใส่ละ06
ซื้อเอาซื้อซอยเขาเจ้า
ซื้อซอยไหมค่ะ
06ซื้อซอยแม่ค้า
แต่ว่ามักคือมัก 72พอเพิ่นมัก72เด้อพี่น้องเด้อนะความฝัน
โอ้ยก็72เนาะ
นะพอเพิ่นมัก 72
มันหาบ่ได้หาอัน นี้คู่ก็บ่ได้
บ่ได้ก็เลยได้ใบหนึ่ง
ได้อยู่ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งพอได้ลุ้นนะพอนะ
พอได้รุ่นพอได้เบิ่ง
เน้นคักๆเลย72เนี่ย
72
พอเพิ่นเน้นคักๆ72พี่น้อง
ก็ได้ลุ้น
สามตัวหา72นะพ่อเนาะ
แม่น
สามตัวก็งามอยู่ที่พี่น้อง นะแต่ว่าเบ้าเถาตีให้นี่ก็คือ712ที่พ่อ
<laughs> ได้คือกัน
ได้ที่กันนะพ่อเนาะ
ได้คือกัน
เขาว่าไอ้ที่แรกเขาว่ามีลูก7คนที่พ่อมีลูกแล้ว7คน
ถาม ลูกมานอนเฮี้ยงก็เลยถามเดี๋ยวไปเห็นลูกน้อยก็เลยถามเขาว่าได้ลูกกี่คนแล้ว เขาแม่ยิ่งก็เลยตอบว่าได้7คน โอ้คันได้7คนเราให้มันได้12ได้12จะเศร้าซั่นเนาะ
เออ
ว่าข่อยสิเอาอีก2คนข่อยก็เศร้าดอก
ครับ
ตอนนั้น นี่แหล้ว
72ท่านผู้ชม เอานะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับพ่ออูฐนะครับผมล่มพัดท่านผู้ชม1 ตุลาคม 2568นะพอเพิ่นเน้น72นี่แหละพี่น้อง นะครับ2151ติดไว้นำกลับตัวด้วยนะครับ3ตัวพ่อเพิ่นมักหา72นะครับ712ก็เป็นตัวกันตัวร่องไว้อันนี้เบ้าเท่าดอกพี่น้องเบ้าเท่าตีให้ นะครับ712แต่พอเพิ่นมักก็คือ72
บ่เคยตีถือเนาะ
เออ
ก็เราสักวันน่ะใส่สาเนาะ
เออ
ถ้าเอาหกใส่เลย
เออ นะครับ หาได้โชคนำพ่ออูฐเด้อพี่น้องเด้อนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นก็มา
เราได้
ก็เรียกว่ามาจำศีลทุกวันพระมันบอกว่า
มาสูตรวันศีล ขาดว่าได้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
ศีลหน้าก็เป็นศีล
ศีลสุดท้าย
ศีลสุดท้ายบอกว่า
ยิ้มเนี่ย
เอาว่า
มานอนอยู่นำอาจารย์ฟังที่ดีต่อ
เอาว่าบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่ออูฐพี่น้องขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งสองทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะไปโชคให้มันนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
โชคมัน
ครับผม
ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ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 